วันนี้ฮะ จ่าฝูงนะของ Dream Team นะฟอร์มกำลังจี๊ดจ๊าดนะฮะจับแมวนะฮะ เจอกับยักษ์เขียวครับ ยักษ์เขียววันนี้ก็ได้ทางด้านของเจ้าเอฟนะฮะศูนย์หน้าจากอิตาลีครับมายืนนะฮะ ส่วนทางด้านของ Dream Team นะฮะ full team นะครับ มาดูกันครับ 20 นาทีในครึ่งแรกครับเป็น Dream Team นะฮะเดี๋ยว เริ่มเกมก่อนครับ ขึ้นทางซ้ายทางด้านของเจนนะ จับบอลไม่อยู่ครับ เป็นลูกทุ่มนะฮะของยักษ์เขียวครับโดยโตโต้ครับเจ้าของข้อมุมนะฮะ ขึ้นมาตั้งที่เบสนะฮะ ค่อยขึ้นเกมครับตามสไตล์นะของยักษ์เขียวครับ ขึ้นมาที่โตโต้ครับ เปิดมาที่เจ้าเอฟครับ ค่อยๆเซตครับตั้งที่เจ้าเอ็มครับ เอ็มขึ้นไม่ได้ก็คืนมาที่เบสครับ แต่ว่าวันนี้ครับยักษ์เขียวมาพอดีเลยครับ บางได้ครับเบสมาที่เอ็มครับ หาขึ้นทางซ้ายครับขอคืนครับตั้งที่เอ็มครับ วันนี้เป็น playmaker ตรงกลางครับ วันนี้ไม่มีทางด้านของเจ้าเก่งครับทางด้านของยักษ์เขียวนะยังมีเจ้าเอ็มครับเจ้าเอฟจับยาวไปครับ 1-2 มาครับอยู่ที่วูดดี้นะวูดดี้คืนมาที่เจ้าท็อปครับหมุนจังหวะเดียวเข้ามานะ มาที่เจ้าเก่งครับ เก่งพอมาครับเปิดอ้าวแล้วปั๊มบอลลูกนี้เสียบอลให้กับทางด้านของยักษ์เขียวครับเอ็มสั้นๆมาเอฟครับ ยังได้ครับ เกมค่อนข้างที่จะทันกันครับในช่วงต้นครึ่งแรกครับ
เขียวนี่เป็นบอลสไตล์เท้าสู่เท้าครับ ไม่ได้ก็ ไม่เสียไว้ก่อนครับ ลูกนี้ต้องคืนไปถึงผู้รักษาประตูครับ บึ้มยาวออกไปเลย
ถูกเส้นให้เจ้าเอฟครับโป่งมาไม่ดีนะฮะของพุดดี้ตัดได้ครับนี่เป็นญาติกับเฉินหลงนะฮะเกิดมาลุยครับวิ่งสู้ฟัดครับ
สู่ฟัดนะฮะ
เจ้าวูดครับ อย่างคืนสั้นๆนะฮะอยู่ที่ทางด้านของเก่งครับ เก่ง นี่ลูกนี้กะจะจอดให้เจนครับ
มีเฉินหลงว่าถ้ามีจาพนมนี่คิวบูเต็มที่เลยนะ โอ้ลูกนี้ฮะปั๊มครับไม่ได้ฟาวครับ
ได้ครับเจ้าโดนครับขึ้นทางซ้ายครับน่าจะเปิดอีกทียังติดครับ โอ้ยังแย่งได้ครับบูทครับแทงทะลุช่องมาอยู่ที่เจ้าหนึ่งครับแทงเข้าซ้ายยังไม่ยิงครับไหลเข้าซ้ายเจนหนึ่งเข้าขวาตั้งป้อมแล้วซัดมาลูกนี้แม่ตรงตัวท้ายของกล้องครับ ผู้รักษาประตูของยักษ์เขียวครับยังยืนถูกตำแหน่งนะฮะ
จากแกจะเป็นโค้ชเดอะไวท์นะครับแกเป็นผู้รักษาประตูให้ยักษ์เขียวครับลูกนี้ครับ
อันนั้นโค้ชกล้องฮะชารัตครับไม่เกี่ยวฮะ
แต่ชื่อเหมือนกันเท่านั้นเองเนี่ย เป็นกล้องฮะ ให้กับอันนี้ให้กับตามรายชื่อนี่ชื่อบอยนะเดี๋ยวยังไงถ้ามีชื่อเปลี่ยนแจ้งด้วยนะครับ เป็นลูกทุ่มของยักษ์เขียวครับ ยักษ์เขียวครับทุ่มยาวเลยครับให้โน้ตฮะไม่ไหวโอ้ยโดนลูกนี้ฮะเตะกันเองครับ แหม ไม่ให้เสียนะครับเพื่อนเก็บฟรีครับ ยักษ์เขียวทุ่มมาครับ มาที่เอ็มครับเอ็มทำเสียตัดได้ครับทางด้านทีม
เจ้าเบิร์ดครับ
ให้ฟาว
จังหวะ นี่พยายาม ฟ้องกรรมการเอาลูกฟาวนะฮะผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกฟาวไปครับไม่ได้เปรียบนะฮะได้เป็นฟรีคิกครับ ต้องบอกว่าเจ้าเบิร์ดครับเหยียบเท้าซ้ายนะแกเคยยิงได้ครับสเต็ปนี่โรนัลโดเลยนะฮะ นี่ครับแกจะนับ9แล้วนะฮะ ผู้ตัดสินนี้ก็เช็คระยะของกำแพงครับรอฟังเสียงนกหวีดครับ นี่นะฮะยิงเหมือนโรนัลโดครับแต่ยิงเท้าซ้ายเหมือนแกเรตเบลเลยนะฮะ
โอ้โหเป็นโรนันเบลฮะ ลูกนี้ยิงได้ซ้ายครับติด
ลูกยิงก็เป็นโรนัลดักไปเลยนะฮะ
โรนันดักนะครับโอ้ <laughs> น่ารักนะครับ
อย่างในทุ่มอยู่นะฮะโดยวุฒิครับ หนึ่งครับคือมาที่วุฒิครับใช้วุฒินี่ครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมครับ หนึ่งครับเลี้ยงผ่านมา2 คน 3 คนครับไหลสั้นมาที่เบิร์ดครับเท้าซ้ายแล้วซัดลูกแก้วลูกนี้มายังเซฟได้ครับเซฟด้วยเท้าเลยนะของกล้องครับ
เซฟได้สวยเลยครับโค้ชกล้องของเราครับ
อย่างไรเตะมุมนะฮะของดรีมทีมครับ เจ้าวูดครับ กดเสียบค้างครับจังหวะนี้ ตั้งเตะครับ โดยเบสครับสั่งเพื่อนดันสูงขึ้นไปครับจะหยอดให้หน้าของเจ้าเอฟครับเก่งโป่งมาเจ้าท็อปต้องโป่งช่วยครับ เช็คไปทีครับแม่นด้วยครับหนึ่งตั้งป้อมแล้วซัดลูกนี้ต้องเซฟครับแต่สองไม่มีแม่เคลียร์ทิ้งออกมานะฮะ โอ้โหเจ้าหนึ่งครับ
งานหนักครับกล้องวันนี้เซฟไป3จังหวะเน้นๆแล้วนะ นี่จะลุยไปลุยสวนมันไม่ผ่านครับ วูดดี้ครับ ลูกมาครับโอ้โหขวดเลยครับแต่ว่าบอลไม่ออกเลยครับ จ่ายไปทางขวาครับ
โตโต้ครับ
ชุดเครื่องนอนโตโต้นะ ไปเองครับเลี้ยงก็ลุยครับแหม สุดท้ายไม่มีเพื่อนได้บอลครับแล้วก็เป็นดีมทีมตัดบอลได้ครับโตโต้ตัดคืนมาได้ครับโน้ตนะ ไม่ได้บอลไม่ได้ครับเป็นเจ้าเอ็มนะเมื่อกี้นะครับ
ทุ่มเร็วเลยครับของยักษ์เขียวครับคืนมาที่โตโต้ครับ ประกบเร็วเลยครับทางด้านของเจดครับ ต้องบอกว่าเกมค่อนข้างที่จะไวครับฝีเท้าที่ทันกันเลยครับ ทุ่มมาที่เจ้าเอครับแล้วยิงลูกนี้มาตรงตัวเจ้าแจ็คครับ ส่วนหน้าจากอิตาลีครับ เล่นสั้นๆครับ ท็อปครับ เปิดมาที่เจ้าหนึ่งครับขึ้นทางซ้ายครับเจนนี่ ขาแกยาวครับแก งอไม่ทันครับ เป็นพีเอ็มครับ โตโต้ครับ แทงตรงนี้ไม่ทะลุครับ ยังยืนตำแหน่งได้ดีนะทางด้านของเจ้าเก่งครับ
ผ่านไป6 นาทีครับยังไม่มีใครทำประตูได้ครับแต่ว่าเป็นยักษ์เขียวโดน2ไป3ทีแต่ได้เซฟของเจ้ากล้องเนี่ยแหละครับช่วยชีวิตไว้3 ครั้งเลยครับลูกนี้ยักษ์เขียวไม่พุ่งครับแม่เจ้าเอฟก็ได้ยิงครับตามน้ำเลยครับ ไม่ตรงกรอบครับน่าเสียดายนะตัวกุมหน้าเลยครับ
ฟอลโล่วอเตอร์ครับเมื่อสักครู่ครับ
เป็นลูกยิงตามน้ำครับ
เซฟครับ
มันจะไหลลื่นผิดปกติครับบอลตามน้ำมันจะลื่นนะ ลูกนี้ครับโยนมันเลยครับเบิร์ดเก็บไม่ได้ครับเจนครับ พยายามจะเก็บบอลครับไม่ได้ โตครับ มาให้เบสครับเบสมองหาเพื่อนไม่มีครับเอาลูกนี้ช้าครับแต่ก็ยังได้บอลอยู่ครับไปเองครับตัวใหญ่ครับลุยเองเอาชั้นไปเองครับไปลุยสวนเลยเป็นมาช่อนเลยครับ สุดท้ายโดนเตะกิ้งเลยครับ เป็นลูกตั้งเตะครับของ ยักษ์เขียวครับ เกมค่อนข้างอึดอัดนะครับยังดูเชิงกันอยู่นะครับ ทีมก็ยังไม่ได้บุกเต็ม steam นะครับ บอมเข้ามาครับตรงกรอบนะครับผู้รักษาประตูครับแจ็คครับทุบออกมาได้ครับ เพื่อนเคลียร์มาได้ครับแล้วก็เก็บบอลได้ครับทีมครับจะสวนเร็วครับเบิร์ดครับเบิร์ดเกี่ยวครับไม่ผ่านครับ โอ้ยจะเกี่ยวขึ้นมาได้ครับโอ้ลูกนี้แหม น่ากลัวเดียวจังหวะนี้ครับแต่ว่ายักษ์เขียวยังแก้สถานการณ์เตะออกไปได้ครับทุ่มเข้ามาเบิร์ดได้ควิดครับลูกนี้ ออกทิ้งไปเลยครับเป็นเบสนะครับช่วยหม่งเช็ดบอลสะอาดเลยครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับของดีมทีมครับลูกนี้ได้ลุ้นเลยครับลูกนี้คืนสั้นๆครับ ไปเก็บเองครับเป็นเจ้าวุฒินะฮะเล่นเองครับยิงครับติดครับกองหลังแจ็คเขียวเคลียร์ได้ครับ แต่สุดท้ายเจ้าเอฟใช้ความขยันครับครองบอลแล้วก็โดนทำฟาวล์ไปครับ
อย่าง0-0นะฮะแล้วเป็น ลูกฟรีคิกครับโดยทางด้านของเจ้าเบสนะฮะยักษ์เขียวครับ เป้าหมายก็อยู่ที่ทางด้านของเจ้าเอฟนะฮะหยอดเข้ามาแล้ว แจ็คต้องปัดทิ้งครับ ใช้ ลูกบอบใส่ครับทางด้านของยักษ์เขียวนะฮะถือว่าทำได้ดีนะได้เป็นลูกทุ่มครับโดยโตโต้ทุ่มเข้าในมาแล้วต้องโหม่งทิ้งครับ โอ้โหฮะ วันนี้ครับยักษ์เขียวมาแปลกครับปกติจะต่อบอลสั้นๆครับ เกมนี้ใช้ลูกบอมครับส่วนกับทางด้านของดรีมทีมครับ เปิดคืนมาครับอยู่ที่เจ้าเบสครับตั้งป้อมล็อกมายังได้ครับเบสตั้งป้อมแล้วซัดมาลูกนี้ฉลับครับบอลไม่ออกด้วยครับวุฒิโมงขึ้นมาจะสวนแล้วทางด้านของเจ้าหนึ่งครับสปีดขึ้นทางซ้ายครับ กึ่งยิงกึ่งเปิดครับเจ้ากองต้องปัดทิ้งครับนี่เลือกยิงนะฮะ โอ้โหยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะฮะ
เซฟ ยังไม่หลับนะครับกล้องครับเซฟครั้งที่4ไปแล้วครับ
วุดดี้ครับโดนสอนสองครับ ยังคลองบอลครับแทงขนาดเส้นมาเจ้าเจครับตั้งป้อมแล้วซัดมาลูกนี้ เกือบจะเข้าเสาแรกครับโค้ชกล้องยังเซฟได้ครับ
ยังยืนตำแหน่งได้ดีนะนอกจากจะหล่อยังเซฟเหนียวจริงครับโค้ชกล้องของเราวันนี้ฮะ
อย่าไปคิดยืมตังแกนะฮะ
เพราะแกเหนียวไม่มีให้ยืมด้วยครับ
ยังไงเป็นลูกทุ่มอยู่นะ
9 นาฬิกาครับแต่ตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้วครับบอลกำลังมันเลยครับลูกนี้ทุ่มมาครับเจ้ากล้องครับ
โอ้ นี่
ออกมารับได้ครับ
ฐานผู้รักษาประตูครับ เจนยานทิพย์ครับ
เจนทิพย์นะครับ ในสนามนี้ดาราเยอะนะฮะ ไปครับแทงมาทางซ้ายครับโน้ตฮะโน้ตจับบอลไม่ดีครับลูกนี้ก็เสียครับความบอลให้กับดีมทีไปครับ เปิดมาไม่ได้ครับเลี้ยงขึ้นมาเองฮะเจ้าเอฟพยายามกดดันครับแต่ก็ยังแย่งไม่ได้ครับดีมทีครับของบอลอยู่ที่
วุดดี้ครับ
นี่ฮะ ไปล้วงเองเลยนะลูกนี้เพื่อนมาไม่ถึงไม่ยอมจ่ายฉันล้วงเองเลยครับ แต่ก็จะเขียวตัดคืนได้ครับก็ตั้งไม่ได้เหมือนกันครับดีมทีก็เตะทิ้งเลยเข้ามือโค้ชกล้องครับ จ่ายสั้นๆมาโตโต้เตะอัดออกครับ โตโต้ทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาครับวิ่งมาแล้วครับเอฟครับศูนย์ในอิตาลีครับ ตวัดให้เพื่อนเข้ากลางครับโน้ตครับเก็บบอลได้ไหมครับเก็บได้ครับได้ยิงด้วยซ้ายครับเตะออกไปเลยครับ เกมยังอึดอัดครับยังไม่มีประตูแรกครับทีมก็ยังไม่กล้าเปิดครับเต็มสูบครับเพราะยักษ์เขียวก็อันตรายเหมือนกันครับ จ่าฝูงนี่ตอนนี้เดอะวูฟนะคะแนนเรียวไทม์นี่เท่าทีมแล้วนะครับทีมต้องชนะครับวันนี้ได้ทิ้งไปอีก3แต้มครับ
ขึ้นมา21แต้มเท่ากันใช่ไหม
ครับวันนี้เดอะวูฟแหมโกงความตายครับ
ต้องบอกว่าเดอะบูครับ ในเลกแรกนี่อยู่ท้ายตารางเลยครับอยู่อันดับสุดท้ายเลยครับ ตอนนี้ครับผลงานดีนะฮะ
ดีจนหน้าใจหายเลยนะครับไม่คิดเลยว่าจะกลับมาขนาดนี้ครับเรามาดูเกมมาต่อดีครับทีมมาตั้งเกมมาแจ็คเฟี้ยงมาครับ บอลมาอยู่ที่1ครับ1คืนไปแล้ว
มาที่เจ้าท็อปครับค่อยๆต่อเกมครับ เบิร์ดเปิดทะลุมาเจนโอ้โหครับเจนครับ นี่นะฮะ วันนี้ครับเจนนี่ต้องบอกว่าดันสูงขึ้นมาทำเกมรุกครับ ก็หวัง3แต้มนะทางด้านของ Dream Team ครับ ตั้งเตะครับโดยทางด้านของเบสครับ
ลูกนี้เบสเปิดครับเก็บบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่เอ็มครับ วูดดี้ครับตัดเข้ากลางครับมันแรงไปครับออกหลังไปเลยครับเพื่อนเสียดายครับตีรถเปล่าเลยครับลูกนี้อุตส่าห์ขี่วินมอเตอร์ไซค์ครับแต่ไม่ได้บอลครับ และมีการเปลี่ยนแปลงที่กลางสนามครับ
ใช่ครับเป็นทางด้านของเจ้าจักรนะฮะ แทนทางด้านของเก่งครับ เก่งน่าจะเป็นการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ หยอดเข้ามาให้เอครับพักบอลลูกนี้แรงเกินไปครับวุฒขึ้นทางซ้ายครับเจนยังไม่จ่ายนะฮะแล้วจ่ายมาปั๊มกันอยู่ครับเจนหนุนมาไม่ผ่านเบสครับ แล้วจังหวะสุดท้ายฉลับทางด้านของหนึ่งนะฮะออกไปครับยังได้เป็นลูกทุ่มนะฮะของยักษ์เขียวครับโดยโตโต้ครับ ถูกมาที่เอ็มครับเขาคืนอยู่ที่โตโต้ครับเจ้าของผ้าห่มนะฮะไร้รอยต่อคอเต็มผืนนะฮะหลับเต็มตื่นนะฮะ
เต็มตื่นครับ
โดยชุดทำนองซาตินนะฮะ แล้วขึ้นทางซ้ายครับยังได้ครับของยักษ์เขียวนะฮะแข็งแกร่งครับไหลต่อไหลครับ
ตรงนี้ยักษ์เขียวได้ทุ่มครับทุ่มเข้ามา ปีดคืนให้เพื่อนนะ เปิดแล้วมาโน้นะครับแหมเข้ามือเจ้าแจ็คครับทุบหนึ่งทีแล้วตามมารับได้ครับ ไม่มีใครทำประตูได้ครับผ่านไปแล้ว14 นาทีครับ
มาที่เจ้าเจนครับเกมของรีมทีมครับอยู่ที่จังหวะจบนะฮะทั้งสองทีมครับ วูดดี้ครับวูดดี้ จังหวะสุดท้ายไปโดนวูดดี้ออกด้วยครับ ยังเลยมาถึงเบสครับ โตโต้ครับอ้าวข้ามมาไม่ดีครับเบิร์ดตัดได้ครับยังหาจังหวะยิงไม่ได้ครับต้องวนคืนครับ ขวางขึ้นมานะฮะอยู่ที่เจ้าเบิร์ดครับเปิดมา ยักษ์เขียวตัดได้ครับจะสวนไม่ได้ครับ ใช้ตัวบังครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มของยักษ์เขียวครับ
ทุ่มไกลครับ เอฟครับ เจ็บไม่ได้ครับโอ้โห แหม่บอลนั้นคุกคิงอยู่ที่กลางสนามครับลูกนี้สุดท้ายครับบอลมาเข้าเท้าเบสมาจ่ายให้กับเพื่อนนะเพื่อนเบิ้ลเข้าไปครับข้างหน้าไม่มีใครครับเพราะเจ้าเอฟนี่แกลงมาครับ ด้านหน้าเลยไม่มีใครครับ ทีมครับแทงให้กับวูดดี้นะวูดดี้เกิดมาลุยนะไม่ใช่เกิดมาคุยนะเกิดมาคุยแกเป็นเกย์ครับ ตรงนี้ก็จ่ายเพื่อนทันทีนะเปิดครับวิ่งมาสามช่องยิงครับลูกนี้ผู้สองตัวแล้วครับที่ติดครับ แม่เจนครับเจนพยายามยิงคืนให้เพื่อนแล้วก็ชาร์จอีกทีครับ ลูกไม่เข้ากรอบครับ
เจ้าเจนกับเจ้าจักรนะฮะเป็นพี่น้องกันนะฮะ
เจนจักรนะครับ
คือให้จักรซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
ได้ครับลูกนี้ดีมทีมขึ้นมาน่ากลัวเลยนะได้ยิงจบถึง2 ครั้ง 3 ครั้งแต่ยังไม่เป็นประตูแล้วต้องชมเจ้ากล้องครับ ลูกนี้ โอ้โหดีมทีมตัดได้ครับ จ่ายให้กับเจนนะ เจนคืนมาให้กับ วูดดี้ฮะวูดดี้ครับแทงให้เบิร์ดทางขวาเบิร์ดจับได้ทียิงด้วยซ้ายครับ ไม่ตรงกรอบครับ ความพยายามของดีมทีมครับแม่ ยังพยายามอยู่ครับแต่ยังไม่มีประตูครับแบ็คเขียวก็ยังเหนียวแน่นครับ
มาที่เจ้าโน้ตครับแล้วซัดลูกนี้มา ติดบล็อกครับเหมือนมีใครเอากล่องมาวางไว้เลยนะฮะเพราะว่าติดบล็อกเลยครับ
ใช่ครับ ถ้าติดบัสนี่จะเป็นติดรถนะฮะ ลูกนี้จุดพลุโด่งตกหลังคาเลยครับ เป็นลูก 19 นาฬิกานะครับ ลูกทุ่มครับลูกนี้ ลูกนี้เอฟครับลุยเข้าไปครับ แหมลูกนี้ทางกองหลังของดีมทีมไออัดเลยครับ เป็นลูกตั้งเตะครับจากเขตประตูของดีมทีมครับเป็นเจ้าแจ็คนะ จ่ายเพื่อนสั้นๆครับ แทงมาที่เบิร์ดครับ เบิร์ดมองเพื่อนครับแล้วพยายามจ่ายครับแต่ไม่ผ่านเบสนะเบสเก็บไว้ได้ครับค่อยๆเรียกเพื่อนให้ขึ้นไปครับเบสจ่ายไปที่ทางขวาที่โตโต้ครับโตโต้เก็บได้แล้วเปิดเข้ากลางครับลูกนี้ครับโอ้โห บอลไหลมาถึงเป็นโน้ตฮะ เข้าไปเลยครับแหม โอ้จ่ายได้ทะลุช่องเลยลูกช่องแคบเลยครับลูกนี้ เข้าไปเลยครับ
เป็น 1-0เนี่ยเป็นยักษ์เขียวครับขึ้นนำครับ
แย่นะครับจ่าฝูงของเราครับโดนนำครับ
ครับลุยกันต่อครับของ Dream Team ครับ ยักษ์เขียวครับทำได้ดีกว่าครับจังหวะจบแล้วเปิดมาได้โบพี่มายังเซฟได้ครับเจ้ากล้องครับ แถว2ครับใช้ตัวบังครับเอ็มแตะหนีมาได้ครับเอ็มหลอกผ่านมา2คนครับเอ็มไปคนเดียวครับยังไม่จ่ายครับพอคืนครับแล้ววางข้ามไปลูกนี้ถึงโตโต้ครับเก็บบอลลงครับโตโต้ตั้งป้อมเปิดมาลูกนี้ยังติดครับเอฟพยายามจะรับบังอยู่ครับ แล้วมาถึงเจ้าเอฟจังหวะยิงลูกนี้มาโดนแย่เข้ามาครับโอ้โหเป็นลูกฟาวเลยครับผู้ตัดสินต้อง เดินเข้าไปนะฮะ แล้วก็เรียกมาเลยครับ โอ้โห แล้วก็เป็นใบเหลืองนะของเจ้าท็อปครับ จังหวะยิงนะ
เจ็บหรือเปล่าครับลูกนี้
โอ้ยดูเลยครับเจ้าเอฟครับ
เชิญแพทย์สนามครับต้องใช้น้ำอมฤตครับน้ำปัดเชงหรือเปล่าครับ
โอ้ นักเตะมีจำนวนจำกัดด้วยครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ
ลุกขึ้นมาได้ครับ แข็งแรงครับแข็งแรง อย่าได้ลุ้นเลยนะลูกนี้จริงครับโอ้ย บอลไปเข้าโกหลังเลยฮะ ลูกนี้ เป็นลูกยิง ลอยฟ้าไปเลยนะลูกนี้ ทีมครับต้องตั้งเกมแบบใจเย็นๆแล้วโดนนำแล้วครับจ่าฝูงของเราครับจะเป็นการกระตุกหนวดเสือหรือเปล่าครับ ทีมครับ ถ่ายมาที่จักรครับจักร มองหาเพื่อนไม่มีเพื่อนนะครับยัดเลยครับแต่ไม่ผ่านเบสนะเบสมงเคลียร์มาได้ครับมาที่เจ้าเอฟครับเอฟครับของบอลแล้วก็ยิงเลยครับลูกนี้ไม่ผ่านครับ ดีมีตัดได้ครับมาที่เบิร์ดครับเบิร์ดเบิ้ลคืนนะครับ หนึ่งครับหนึ่งเก็บบอลไม่ได้แต่ว่าหลุดดีครับกลายเป็นหลุดที่วุฒิครับลูกนี้ โอ้โหได้ฟาวครับ
นี่ครับผู้ตัดสินต้องเรียกเลยครับจังหวะที่แตะหลบไปแล้วครับโดนคว้าครับนี่ฮะแล้วก็รับใบเหลืองครับกล้องครับ
โอ้ เป็นเหลืองแก่ๆครับลูกนี้ obstruction ครับ
แล้วเป็นจุดโทษเลยครับ แหมฟาวในกรอบชัดเจนครับ มาดูครับจุดโทษของ Dream Team ครับโดยเจ้าเบิร์ดครับยิงเพื่อตีเสมอครับ เจ้าเบิร์ดครับยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอสำเร็จครับจากจุดโทษครับ
ตามมาแล้วครับ นาทีสุดท้ายเลยครับของครึ่งแรกครับ
ก็ถือว่ายังไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ กลับมาเท่ากันอยู่ที่1-1ครับ
สำหรับ รายการมันๆ SEVENSOC ครับยังสมัครเข้ามาได้นะครับรับสมัครตั้งแต่ D1 ถึง D4 นะครับที่แฟนเพจเลยครับ SEVENSOC Division League ครับ ลูกนี้อันตรายครับแต่ไม่เป็นไรครับถึงบอลก่อนครับเบิร์ดครับเอาเสียครับเสียให้โน้ตครับโน้ตแทงเอฟจับบอลไม่ดีครับแต่ยังได้เอฟเปิดเข้ากลาง ตีเทียบแม่ลูกเข้าหน้าต่างครับ
แต่บอกว่าบอลลำเอียงนะฮะว่าเข้าข้างครับ
เข้าข้างครับใช่ครับ ลำเอียงครับไม่ลำเลียงเป็นประตูครับลูกนี้ แล้วก็เป็น action สุดท้ายไปเลยครับ
หมดครึ่งแรกครับ